ช็อกโกแลต คุกกี้ corn wine อะไรอะ
Hot เลย
hot dog rice ข้าว meat vegetable pie ไอศครีม เอาอันนี้ท่องไปแล้วใช่ไหม
อืมเอาท่องอะไรก็ไว้ทางนู้น
หันไปอันนี้ อันนี้ด้วยใช่ไหม
อืมก็มาท่องทางนี้
อันนี้เป็นไอท่อ
ครับครับอันไหนหนูท่องแล้วหนูท่องแล้วหนูไว้ตรงนั้น
อันนี้มันเหมือนกับ คล้ายกับ vegetable
อ่าโอเค
เอาใส่ไปในนี้เลย
ได้ได้มันอยู่หมวดเดียวกัน
มันจะเหมือนกันไง
อืมอ่ะท่องคำต่อไปได้แล้วครับ
ต่อไปได้แล้ว Coffee T E B
ที่
E E
อ่ะ
E แล้วก็
ตัวต่อไป
อะไรอะ อะไร
แคทอะไร
เช
อืม
แช แชชีเชิร์ต
อ่าเร็วเร็ว
เช สลัด ซุป bread
อะไรอ่ะ เบอะไร
Corn sandwich cheese egg hamburger honey อันนี้ต้องแล้ว
อืม หมดยัง
อันนี้ก็ต้องแล้ว อันนี้ก็ต้องแล้ว
อ่าบ๊ายบายก่อน วันนี้บอสมาท่องอะไรครับ
มิว
อืม
ยังไม่ได้
อันนี้มันคือหมวดอะไรครับ food นะครับ
ใช่ หมดทั้งหมดเลย
อ๋อ food ทั้งหมดเลย
เพราะว่าเป็นข้าวกัน
อืมโอเค
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อ่า
เล่
บัสอะไร
butter แกด้วยปะ ลู
อ่าบอสบ๊ายบาย
ไม่อ่ะ
บ๊ายบายก่อนท่องเสร็จแล้ว
เอายังเลย
อ้าวยังเหรอ
ไม่นึกว่าอะไร ว่า ท่องอยู่เนี่ย
อ่าท่อง
Candy น่าจะ เห็นแล้วมั้ง
อ่า บ๊ายบายยัง
น่าจะ